ช็อกโลกนักร้องชื่อดังเสียชีวิตหลังอัดคลิปไม่กี่นาที ข่าวเศร้าของวงการเพลงครั้งนี้เกิดขึ้นที่ประเทศบราซิลเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาริเลีย เมดอนซานักร้องสาววัย ยี่สิบหก ปี ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดคนหนึ่งในบราซิลในฐานะนักร้องสไตล์คันทรีและชนะรางวัลลาตินแกรมมี่ในปี สองพันสิบเก้า เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันหลังจากเครื่องบินเล็กที่เธอนั่งจากรัฐโกยานาของบราซิลเพื่อไปแสดงคอนเสิร์ตในเมืองคาราติงกาประสบอุบัติเหตุชนสายเคเบิลเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงก่อนดิ่งลงสู่พื้นจนกลายเป็นเหตุการณ์สุดสลดสะเทือนใจส่งผลให้มาริเลียเมนดอนซาและผู้โดยสารทั้งหมดรวม ห้า คนเสียชีวิตยกลำ โดยผู้เสียชีวิตอีก สี่ คนคือคุณลุงของเมนดอนซาซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเธอมีโปรดิวเซอร์นักบินและผู้ช่วยนักบินร่วมอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ร่างของเมนดอนซาและผู้เสียชีวิตทั้งหมดได้แล้วตามรายงานข่าวระบุว่าจุดที่เครื่องบินตกเป็นเมืองมีนัสเซไรซึ่งอยู่ระหว่างเมืองโกยาเรียบ้านเกิดของนักร้องสาวกับเมืองการาชิงกาห่างจากสนามบินที่จะลงจอดเพียง สิบสอง กิโลเมตรภาพและวิดีโอในที่เกิดเหตุเผยซากเครื่องบินอยู่ตรงบริเวณปลายน้ำตกก่อนหน้าจะประสบอุบัติเหตุเพียงไม่ถึงชั่วโมงนักร้องสาวเพิ่งโพสต์ภาพตัวเองเป็นคลิปขณะลากกระเป๋าเดินขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตและจากนั้นก็เป็นคลิปขณะกำลังรับประทานอาหารอยู่บนเครื่องบินพร้อมกับประกาศในคลิปว่าเป็นสุดสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยการแสดงแล้วภาพนั้นก็กลายเป็นภาพสุดท้ายของเธอขณะที่ยังมีชีวิตอยู่หลังข่าวการเสียชีวิตของนักร้องสาวสะพัดออกไปบรรดาแฟนเพลงนักดนตรีนักการเมืองเพื่อนในวงการบันเทิงตลอดจนนักฟุตบอลบราซิลเช่นเนม่าต่างโพสต์ข้อความไว้อาลัยแสดงความเสียใจต่อการจากไปก่อนวัยอันควรของมาริเลียเมนดอนซาอย่างไม่ขาดสายเพราะเธอเป็นหนึ่งในนักร้องซึ่งเป็นที่รักมากที่สุดของประเทศบราซิลประธานาธิบดีชาอีโบโซนาโรของบราซิลโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ว่าบราซิลทั้งประเทศรู้สึกช็อกต่อการเสียชีวิตของเมนดอนซาและระบุว่าเมนดอนซาเป็นหนึ่งในศิลปินรุ่นใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคของบราซิลเมนดอนซาเจ้าของรางวัลแกรมมี่ในปี สองพันสิบเก้า เริ่มเข้าสู่วงการเพลงมาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นโด่งดังเป็นพลุแตกมีชื่อเสียงในระดับประเทศเมื่อปี สองพันสิบหก เธอมีผลงานเพลงฮิตออกมาอย่างต่อเนื่องโดยได้รับฉายาว่าเป็นควีนแห่งความทุกข์ทรมานเนื่องจากเนื้อหาเพลงของเธอจะพูดถึงประสบการณ์ความรักของผู้หญิงและความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวซึ่งมีแรงบันดาลใจจากประสบการณ์ตรงของตัวเธอเองนอกจากนี้เธอยังใส่เนื้อหาเกี่ยวกับสิทธิสตรีพลังผู้หญิงลงไปในเพลงพร้อมประณามผู้ชายที่มักครอบงำกดขี่ผู้หญิงอีกด้วยเมนดอนซาเป็นนักร้องที่ได้รับความนิยมอย่างมากในบราซิลมียอดผู้ติดตามบนอินสตาแกรมถึง สามสิบเก้า ล้านคน แม้ว่าปีที่แล้วบราซิลเป็นประเทศหนึ่งที่เผชิญกับการระบาดหนักของโควิด สิบเก้า จนนำไปสู่การล็อกดาวน์เป็นวงกว้าง แต่มาริเลียก็ไม่ย่อท้อยังคงติดต่อสานสัมพันธ์กับแฟนเพลง โดยเธอจัดคอนเสิร์ตออนไลน์ถ่ายทอดสดทาง YouTube ซึ่งตอนนั้นมีผู้เข้าชมพร้อมกันสูงสุดกว่า สามล้านสามแสนคน ทุบสถิติโลกบน YouTube และในปี สองพันยี่สิบ เธอก็กลายเป็นศิลปินที่มีคนเข้าไปฟังเพลงใน Spotify มากที่สุดในบราซิล อัลบั้มเพลง Em Todos os Cantos ของเมนโดซาชนะรางวัลลาตินแกรมมี่สาขาเพลงคันทรียอดเยี่ยมปี สองพันสิบเก้า และปีนี้มีผลงาน Patrão เข้าชิงในสาขาเดียวกัน ชีวิตส่วนตัวเมนดอนซามีลูกชายตัวน้อย ซึ่งกำลังจะมีอายุครบ สอง ขวบในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ ต่อมามีรายงานข่าวเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าบรรดาแฟนเพลงของมาริเลียเมนดอนซานับหมื่นคนเดินทางไปไว้อาลัยให้นักร้องสาวซุปเปอร์สตาร์ชาวบราซิลอย่างหนาแน่น ท่ามกลางบรรยากาศโศกสลดสุดอาลัยที่จินาซิโออารีนาเมืองโกยาเนีย รัฐโกยาส เป็นข่าวเศร้าอีกข่าวหนึ่งที่เตือนจิตเตือนใจให้ผู้ยังอยู่ไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในความตาย ซึ่งอาจเกิดขึ้นกับเราได้ทุกเมื่อ โดยไม่มีคำเตือนล่วงหน้า ไม่มีใครรู้และสามารถคาดล่วงหน้าได้ว่าวันใดจะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของชีวิต เหมือนอย่างกรณีของนักร้องซูเปอร์สตาร์มาริเลียเมนดอนซาผู้เป็นที่รักยิ่งของชาวบราซิล เว้นแต่ว่าเราน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงให้ระลึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเป็นมรณานุสติก็จะไม่ตกอกตกใจหรือพร้อมจากไปทุกเมื่ออย่างสันติอย่างสงบใจ